ทบทวนเรื่องพลังงานไฟฟ้า สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้เรียนเนื้อหาต่างๆ เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าไปทั้งหมดแล้ว วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้ต่างๆ กันอีกครั้งนะครับ พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่สามารถเปลี่ยนพลังงานชนิดอื่นได้ เช่น พลังงานความร้อน พลังงานกล เป็นต้น พลังงานไฟฟ้าเกิดจากแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้า เช่น เซลล์ไฟฟ้าเคมี ไดนาโม แหล่งกำเนิดไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้าจะมีความต่างศักย์ที่ต่างกัน ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรไฟฟ้า ซึ่งมีความสัมพันธ์กันตามกฎของโอห์ม คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านจุดใดๆในวงจร แปรผันตรงกับความต่างศักย์และแปรผกผันกับความต้านทาน ซึ่งสูตรที่แสดงความสัมพันธ์ถึงกฎของโอห์มก็คือ V เท่ากับ I คูณด้วย R โดยกำหนดให้ V แทนความต่างศักย์ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ I แทนกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ และ R แทนความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์ม เพื่อนๆครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าปริมาณกระแสไฟฟ้ามีความสัมพันธ์กับความต่างศักย์ไฟฟ้า รวมถึงความต้านทาน ซึ่งในวงจรไฟฟ้า ความต้านทานไฟฟ้าเป็นสมบัติของตัวนำไฟฟ้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้มากน้อยต่างกัน ความต้านทานไฟฟ้ามีอยู่ในตัวต้านทานทุกชนิด ซึ่งตัวต้านทานที่เห็นได้ทั่วไปคือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองครับ เมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านใช้กระแสไฟฟ้าเป็นพลังงานในการทำงาน เราจึงจำเป็นต้องทราบถึงวิธีการหาพลังงานไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ไป เพื่อให้ผู้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นประมาณพลังงานไฟฟ้าที่ถูกใช้ไปได้ โดยพลังงานไฟฟ้าคือพลังงานที่ใช้ไป หรือสร้างขึ้นมาใหม่จากกำลังไฟฟ้า โดยมีความสัมพันธ์กับเวลา พลังงานไฟฟ้าใช้สัญลักษณ์ตัว W สามารถเขียนสูตรการคำนวณพลังงานไฟฟ้าได้ดังนี้ W เท่ากับ P คูณ T กำหนดให้ W เท่ากับพลังงานไฟฟ้า หน่วยจูล P เท่ากับกำลังไฟฟ้า หน่วยวัตต์ T เท่ากับเวลา หน่วยวินาที หลังจากทบทวนเรื่องการหาพลังงานไฟฟ้าในวงจรแล้ว เรามาต่อที่อุปกรณ์ในวงจรไฟฟ้าครับ ในวงจรไฟฟ้าจะประกอบไปด้วย แหล่งจ่ายไฟ สายไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า สวิตช์ เพื่อนๆยังจำความรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าได้อยู่หรือเปล่าครับ ว่าวงจรไฟฟ้าแบ่งเป็นกี่แบบ คำตอบก็คือ 2 แบบครับ ได้แก่แบบปิดและแบบเปิดนั่นเอง และการต่อวงจรไฟฟ้าก็มีอยู่ด้วยกัน 2 แบบ คือ การต่อแบบอนุกรม และการต่อแบบขนาน เอาล่ะครับ เรามาทบทวนเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้ากันต่อ เพื่อนๆยังจำแผ่นปริ้นได้ไหมครับว่า แผ่นปริ้นคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไร แผ่นปริ้นก็คืออุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้สำหรับการสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก ซึ่งการสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต้องประกอบด้วยเครื่องมือหลักๆ คือ หัวแร้ง ตะกั่ว ตัวประสาน และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะจากกันแล้ว ยังไงก็ตามเรื่องของพลังงานเป็นสิ่งมีค่า ขอให้ใช้กันอย่างประหยัด แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ